เตรียมหักคอกันได้เลยช่วงนี้
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาส่งงานเป็น preamp รุ่นจูเนียร์ให้กับคุณวินัยนะครับผมอยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมออเดอร์เข้ามานะครับผมเดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ
เธอจากไปอยู่กรุงไรหนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวง
ตอนนี้ผมเปิดเป็นสัญญาณ full range นะครับผมก็คือไม่ได้ตัดและก็ไม่ได้ boost ความถี่ใดนะครับ
ว่าเธอลืมคนกันเองว่าเธอจะลืมไอ้เทงมงเชงกับเพลงปีซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งนางอรางวัลที่มันชื่อคอนางเที่ยวคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เท
เดี๋ยวผมลองตัดความถี่ boost ความถี่ให้ดูนะครับ
ง
จะเห็นผลชัดเจนนะครับ
คนกรุงเรียกลูกตอกสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนแลน้องตายมองเชงขอบนดังดนมองเทงเป้งเป้งช่วยเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงวอนให้เธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงคุณว่าตายวันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงคนตายจะไม่วังเวงคนตายต้องช่วยกันเองจบเพลงช่วยเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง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 
ครับผมเปิดแรงไม่ได้แล้วนะครับพอดีหน้าลำโพงมันแตก
เธอจะไปโยกงไรนมบานทุ่งหัวใจวังเพลงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้และไม่เคยเปลี่ยนเพลงว่าเธอลืมคนกันเองว่าเธอจะลืมไอ้เทงมงเชงกับเพลงปีซอไปโยกงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปโยกลงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมาดังนางอรางวัลที่มันพื้อช่อนังเกี่ยวพอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง ทำไมเหงาจังเลยวันนี้ ไม่มีใครฮักด้วยเลยเหรอ เดี๋ยวมาหักด้วย เออฮักด้วยกันด้วยกันโอเค เมืองกรุงเรียกลูกซอกสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เท
เสียงพุ่งๆคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับนะ
จนลายต้องตายมองเทขอบบนดังดนมอง
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ราคาอยู่ พันสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นปรีโมงานโมแท้ๆจากทางร้าน JKT นะครับผมตัวนี้ตอนนี้ของมีพร้อมส่งเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็เบอร์โทรติดต่อที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับนะตัวนี้เป็นรุ่นจูเนียร์นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักฮักคอฮัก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